รอบเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ กับอัปเดตดวงรายวันนะคะ กับอาจารย์แม่ต้อมนะคะ ตั้งจิตตั้งใจตั้งสมาธิให้ดีเลือกไพ่กองที่ชอบ วันนี้อาจารย์จะเปิดไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะ มาดูซิว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เนาะ เด่นอะไรนะคะ ระวังเรื่องอะไรไหมเนาะ อ่ะ ให้ไพ่ เล่าเรื่องชีวิตของคุณในวันนี้เนาะ ไพ่ใบแรก โอ้ วันนี้ อาจารย์อยากจะบอกว่า ใครที่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอยู่นะ เช่น พระแม่ลักษมี พระแม่ทุรคา พระแม่ปราวตี อะไรอย่างนี้นะ หรือว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือแม่ย่าพญานาค อาจารย์อยากจะบอกเลยนะ วันนี้เจอคลิปอาจารย์แล้วนะ ถ้าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำหิ้งพระ เปลี่ยนน้ำหิ้งเทพ หิ้งหมู่บูชาต่างๆนะ ให้ล้างแก้วให้สะอาดเอี่ยม แล้วก็เปลี่ยนน้ำ วันนี้อาจารย์มีความรู้สึกว่า คนที่เลือกไพ่กล่องที่หนึ่งจะมีข่าวดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิง จะนำ พรหรือนำความโชคดีมาให้คุณนะ อยากจะรู้จังว่าเรื่องอะไรอีก อาจจะเป็น เรื่องที่คุณนั้นกำลังวิตกกังวลอยู่ เรื่องที่คุณนั้นมันไปต่อไม่ได้ เครียดอยู่หรือเปล่า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์มีความรู้สึกว่ามันจะมี อะไรบางอย่างเปิดทาง สิ่งต่างๆจะดีขึ้น รออะไรอยู่ จะเริ่มพบทางสว่าง จะเริ่มได้รับคำตอบแล้วนะคะ ไพ่ใบที่สามกำลังจะบอกว่าเห็นไหม ผู้ชายจะนำข่าวดีมาให้คุณ หรืออาจารย์จะบอกว่าผู้ชายหรือ สาวประเภทสอง หรือคนที่ผู้ชายที่มีลักษณะแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย นิสัยหวานหวาน จะนำข่าวดีมาให้ จะนำเรื่องดีๆมาให้คุณนะคะ ให้ถ้าจะให้ให้ระวังเนาะ อาจารย์อยากจะบอกว่าทานน้ำเยอะหน่อย ช่วงนี้คุณดื่มน้ำน้อยเกินไป ระวังปัญหาเรื่องระบบ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าระบบเกี่ยวกับน้ำในร่างกายอะค่ะ มันไม่ค่อยโฟลว์เนาะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วย อาจจะมีปัญหาเรื่องแบบปวดเมื่อยตามคอบ่าไหล่หลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ เหมือนเราพักผ่อนนอนน้อยหรือนอนผิดท่าผิดทางนะคะ แต่วันนี้หลักๆเลยอยากจะให้เปลี่ยนน้ำหิ้งพระ เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือบูชานะคะ หรือทำความสะอาดหิ้งพระเลยก็ได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกเลย คนที่เลือกไพ่กล่องแรกนะคะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ไม่ได้มีอะไรที่แย่ๆเลยนะ เรามาดูไพ่กองที่สอง คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะ วันนี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ให้ไพ่บอกให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ตัวตนของคุณวันนี้ วันนี้ค่อนข้าง สบายใจ เออพูดแล้วขนลุก วันนี้ค่อนข้างที่แบบ หลายคนนี่แบบได้พักผ่อนอะไปเที่ยว บางคนก็ไปแบบที่ที่มีน้ำ บางคนก็ไปที่ที่มีต้นไม้มีลำธาร สดชื่น ชาร์จแบตให้กับร่างกายให้กับชีวิตตัวเอง ปล่อยวาง หรือไม่ก็ อิสระภาพบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าจะให้ให้ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องเกี่ยวกับลำไส้นะ ท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับท้องเสียหรือเกี่ยวกับอาการแบบ อ่าผะอืดผะอมอะไรบางอย่างนะคะ ให้ให้ให้ระวังเกี่ยวกับอาหารนะ และแพ้พวกอาหารและพวกนี้นะ ไพ่ใบที่สอง ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชาย อาจารย์มองว่าเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือพ่อพิฆเนศนะคะ เสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การเงิน การงาน ความปังอะไรบางอย่าง ถ้าจะให้แนะนำวันนี้สวดมนต์กรวดน้ำหรือทำบุญใหญ่ อุทิศให้กับ ถ้าคุณนะ ถ้าคุณเคารพนับถือบูชาอยู่เงี้ย พ่อพิฆเนศ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ให้คุณอุทิศบุญให้ท่านนะคะ และก็ดวงของคุณจะเปิดบางอย่างจะเปิดนะคะ ไหนดูซิว่าอะไรจะเปิด ไพ่ใบที่สาม ไพ่ใบนี้เปิดทุกอย่างค่ะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา คุณเลือกไพ่กองที่สองนะ ทำบุญ ทำบุญใหญ่ อุทิศบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือบูชา สิ่งที่จะเปิดกับคุณนั้นทุกเรื่องเลย ทั้งว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ คุณจะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าเปิดหลายอย่างมากที่จะเปิด เรื่องของ โดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จอะไรบางอย่าง นะคะ จะดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ชายมาส่งเสริมมาช่วยเหลือนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองทำที่ตา เอ่อ อาจารย์แนะนำนะคะ ทำตามที่อาจารย์แนะนำ อาจารย์เชื่อว่าวันนี้คุณจะรับข่าวดี อย่างแน่นอน ข่าวใหญ่ด้วยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระวังแขนไหล่ข้างขวา มือข้างขวา ยกของหนักให้ระวังนะคะ แล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อยที่เป็นแขนหรือเป็นไหล่ข้างขวา ปวดหัวข้างเดียวอะไรพวกนี้ให้ระวังนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของร่างกายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก คุณชอบวิตกกังวลอ่ะ อืม ไม่ ไม่ค่อยจะปล่อยวางเท่าไหร่ แต่วันนี้ดีหน่อย รู้สึกปล่อยวาง เพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นมาตื่นมาก็ปล่อยวางละ เริ่มเหนื่อยแล้วมา ก็เลยต้องปล่อยวาง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ ทั้งสองไพ่ทั้งสองกองเนี่ย คือดีทั้งสองเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์เชื่อว่าวันนี้คุณจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ